นะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมอัดแบงค์อย่างเช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมา spoil อนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า พลังขั้นเทพของจอมมารจุติใหม่ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili เลยแต่ถ้าหากทุกท่านที่เก็บไปดูเองก็อีกเช่นเคยเลยครับ มาฟังผม spoil ณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาล่ะถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เริ่ม spoil ตอนที่หนึ่งเถอะตอนที่หนึ่งเริ่มเรื่องมาในสนามรบที่มีผู้คนกำลังจะต่อสู้กับมังกรตัวนี้อยู่เลยครับโลกแห่งเงานั้นคือภัยอันตรายที่สุดที่มนุษยชาตินั้นเคยพบเจอ มันกัดกร่อนทุกหนแห่งของโลกใบนี้ ปกคลุมด้วยหมอกสีดำไม่มีใครรู้ว่าภายในหมอกนั้นมีอะไรบ้างแต่สิ่งที่รู้แน่ๆก็คือ ไม่มีสิ่งที่มีชีวิตใดสามารถอยู่รอดบนดินแดนกัดกร่อนนั้นได้หนทางเดียวที่จะช่วยโลกมีเพียงหนึ่งเดียว ก่อนเกิดการกัดกร่อน มีแต่จะต้องพิชิตโลกแห่งเงาให้ได้ ชายนามว่าเดเซียคนนี้นะครับก็คิดจะกำจัดมังกรที่อยู่ตรงหน้าไอ้เจ้ามังกรมันก็ได้ชาร์จลำแสงเตรียมที่จะพ่นใส่พวกเขาเลยครับแต่ในตอนนั้นชายที่มีชื่อว่าเดเซียเขาก็ได้ระงับพลังเวทของมังกรเอาไว้ทำให้เวทนั้นหายไปต่อหน้าต่อตา เจ้ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับงงเลยครับ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ถ้าเช่นนั้นเจอนี่หน่อยเป็นไงเจ้ามังกรก็ได้รวบรวมลำแสงเอาไว้ที่อก แต่ชายที่มีชื่อว่าเดเซียคนเดิมนะครับก็ได้ไปผนึกพลังเวทของมันเอาไว้เหมือนเดิม เขาได้ทำการผนึกพลังมังกรเอาไว้แล้ว เพื่อนๆที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้วิ่งเข้าไปประชิดตัวมังกร เป็นแค่มนุษย์แท้ๆ เจ้ามังกรตัวนั้นก็ได้เหวี่ยงหางใส่พวกมนุษย์เลยครับ แต่พี่โลคนนั้นก็ได้เอาโล่ไปป้องกันเอาไว้ ก่อนที่พี่ขวานนั้นจะได้จามขวานลงพื้นดินทำให้เกิดประกายไฟไปใส่มังกรตัวนั้น ส่วนน้องดาบก็ได้ชาร์จพลังเข้าที่ดาบ พร้อมกับที่กระโจนเข้าหามังกร เวลาเดียวกันนั้นพี่ชายนักเวทคนนี้ก็ได้ใช้เวทใส่มังกรด้วย ขณะเดียวกันก็ได้ใช้เวทเสริมแกร่งให้น้องดาบเช่นกันเรียกได้ว่าเอาทุกทางอะผมบอกเลย และน้องดาบที่ชาร์จพลังอยู่นานเธอก็ได้ทุ่มพลังทั้งหมดใส่มังกรตัวนั้นเลยครับจนไอ้เจ้ามังกรตัวนั้นมันได้ล้มตึงลงไป ตีปราบมังกรที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากเลยครับแจ๋วในที่สุดพวกเขาก็จะออกจากนรกบนดินนี้ได้สักที พวกเขาสามารถช่วยโลกได้แล้ว แต่พวกเขาก็ต้องสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่กลับโลกเดิมกัน ข้อความแจ้งเตือนเคลียร์โลกนี้ก็ยังไม่มาเลย นี่หรือว่าพวกเขายังไม่สามารถกำจัดเป้าหมายได้อย่างนั้นหรอ พี่แว่นนักเวทก็บอกว่าเปล่าหรอก เจ้ามังกรตัวนั้นถูกจัดการไปแล้วไม่ผิดแน่ แล้วไงพวกเขาถึงได้ติดอยู่ในโลกแห่งเงานี้ได้กันล่ะ พี่เดเซก็บอกว่าให้รออีกหน่อยเถอะ ยังไงซะทุกอย่างก็จบลงแล้วนี่ แต่ในตอนนั้นพี่แว่นก็ได้พูดว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเลย เพราะคนที่เข้ามาปราบไอ้เจ้ามังกรนี้เนี่ยมีประมาณ ร้อยห้าสิบ กว่าล้านคนแน่แต่ตอนนี้เหลือรอดเพียงแค่ หก คนนรกแห่งนี้พรากหลายสิ่งหลายอย่างไปมากเสียเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นพวกพ้องที่ร่วมรบกันมา เพื่อนฝูง คนรู้จัก แต่ในตอนนั้นสาวหัวเหลืองคนนี้ก็บอกว่าอย่าคุยเรื่องซีเรียสกันเลยนะยังไงซะพวกเขาก็สามารถปราบมังกรลงได้แล้ว เอาเป็นว่าพวกเรามาคุยเรื่องอะไรที่มันน่าสดใสจะดีกว่านะ พี่แว่นก็เลยบอกเธอว่าอย่าหันหลังให้กับความเป็นจริงสิศึกในครั้งนี้มีคนตายไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พวกเขาจะต้องคิดเรื่องต่อจากนี้ เดเซียก็บอกว่าอย่าทะเลาะกันเลยนะ พวกเราอุตส่าห์กอบกู้โลกได้ทั้งที ผู้หญิงหัวเหลืองที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยกล่าวชมพี่โลเลยครับ ราฟาเฮโลทำหน้าที่ป้องกันการโจมตีของไอ้เจ้ามังกรนั้นได้ยอดเยี่ยมมาก แต่พี่โลได้ก็ถ่อมตนเลยครับไม่หรอกครั้งนี้ต้องขอบคุณเดเซียนะ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วย เพราะถ้าหากไม่มีเดเซียอยู่ พวกเขาก็คงไม่สามารถปราบไอ้เจ้ามังกรนี้ลงได้ พี่แว่นก็เห็นด้วย ถ้าไม่มีเดเซีย พวกเขาก็จินตนาการไม่ได้เลยว่าจะปราบมังกรยังไง ต่อให้มี artifact เป็นเกราะป้องกันก็เถอะ แต่เขาก็คิดว่าเพียงแค่โดนการโจมตีของไอ้มังกรนั้นไป artifact เกราะอะไรก็เอาไม่อยู่หรอกนะ เขาก็ชื่นชมเดเซียจากใจจริง ขนาดเขายังไม่มีพลังมากถึงขนาดนั้นเลยทั้งๆที่เดเซียก็แข็งแกร่งมากขนาดนี้แท้ๆทำไมถึงไม่เป็นที่รู้จักกันล่ะ เดเซียก็บอกว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นเพราะว่าเขาเป็นสามัญชน พี่แว่นที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบว่าน่าเสียดาย หากเดเซียได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของหอคอยเวทแล้วก็เขาจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน ในตอนนั้นพี่โลกก็เลยพูดขึ้นมาว่า เอาเป็นว่าในตอนนี้ทุกคนคิดกันหรือยังว่าถ้ากลับโลกเดิมไปแล้วจะทำอะไรต่อ พี่ขวานเขาก็บอกว่าเขาจะแวะไปที่บ้านเพื่อนที่เสียชีวิตในสงครามในครั้งนี้ และคืนของพวกนี้ให้กับพวกเขา พร้อมกับจดจำเกียรติอันสูงส่งของพวกเขาเอาไว้ น้องหูแลนเธอก็บอกว่าเธอจะกลับสมาพันธ์ตะวันตกของเธอ พร้อมกับสร้างอนุสาวรีย์และเทวสถานในหน้าที่แห่งนี้ เพื่อมอบให้แก่พวกวายชนที่หลับไหลอยู่ที่นี่ พี่แว่นก็เสริมว่าก็ต้องปกป้องโลกแห่งเงาไม่ให้เกิดมาอีกด้วย เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกแล้วก็ เมื่อนั้นได้เกิดวินาศสันตโลของจริงแน่ จากนั้นพี่โลก็ได้ถามน้องดาบเลยครับ แล้วเธอล่ะจากนี้จะทำอะไรเหรอ แต่ว่าน้องดาบเนี่ยก็ไม่ได้ตอบ เขาก็เลยหันไปถามกับเดเซียแทน เดเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้นึกถึงเพื่อนที่ตายในสนามรบ ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนสนิทของเขาอะนะ เขาก็ได้ตอบกับพี่โลไปว่าเขาขอคิดอีกหน่อยก็แล้วกัน ซึ่งคำพูดนั้นเจ้ามังกรก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาทำให้พลังเวทหลั่งไหลออกมาด้วยเลยครับทำเอาตีป่ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องตกใจ เป็นไปได้ยังไงกัน มังกรตัวนี้ยังไม่ถูกจัดการลงอีกอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ามันสิ้นลมหายใจไปแล้วไม่ใช่หรือในตอนนั้นพี่แว่นก็พูดว่า หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะหัวใจมังกร เขานั้นได้อ่านเจอหนังสือโบราณมาก่อน ว่าหัวใจของเผ่ามังกรนั้น ไม่เพียงแต่จะกักเก็บเลือดเอาไว้ แต่มันยังกักเก็บมานาจำนวนมหาศาล เพื่อให้มันไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายได้อีกด้วย หากเจ้าของร่างตายเลือดก็จะหยุดไหลเวียน แต่มานาที่สั่งสมไว้นั้นไม่มีที่ไป นั่นหมายความว่ามานาที่ถูกกักเก็บเอาไว้นั้นกำลังจะระเบิดออกมานั่นเอง ในครั้งนี้พวกเขานั้นพลาดแล้วที่ไม่สังเกตให้ดี พี่แว่นก็บอกว่าช่วยไม่ได้แล้วนะ เพราะนี่ก็คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่มนุษย์นั้นสามารถโค่นมังกรลงได้ พี่แว่นพิโลเนี่ยก็ได้กางโล่ใส่เลยครับ แต่เขาก็คิดว่าถึงแม้ว่าเขาจะทุบพลังทั้งหมดในการป้องกันก็เถอะ แต่มันก็คงไม่สามารถป้องกันได้อยู่ดี ในตอนนั้นเดเซียก็คิดจะผนึกพลังเวทนั้นเอาไว้เลยครับ แต่ก็ไร้ผล พลังเวทของเขานั้นแตกสลายทันทีที่เปิดใช้ เดเซียที่เห็นแบบนั้นก็ทำได้เพียงแค่เจ็บใจ เขามาได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ แต่พอเขารู้สึกตัวอีกทีนั่นก็ปรากฏว่าเขานั้นยืนอยู่ที่ไหนสักแห่ง เดเซียก็งงเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงคนตบมือมากมายอยู่ข้างนอก ตัดภาพมาที่ศาสตราจารย์สาวสวยคนนี้เลยครับ นักเรียนใหม่ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่สถาบันเฮเบรียน ก่อนอื่นเลยเธอต้องกล่าวขอโทษนักเรียนทุกคน เพราะว่าสถาบันแห่งนี้ไม่สามารถรับนักเรียนทุกคนที่มาที่นี่ได้ และการที่จะเข้าสถาบันแห่งนี้ได้ก็ต้องมีการเข้าสอบ คนที่ได้รับ หกร้อย คะแนนแรกเท่านั้น ถึงจะสามารถเข้าเรียนที่สถาบันนี้ได้ ซึ่งการสอบนั้นก็คือการเคลียร์โลกแห่งเงาทำเอานักเรียนทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับต้องตกใจเลยครับ แบบนั้นไม่ไหวหรอก ส่วนเดเซียเขานั้นแทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ในตอนนั้นศาสตราจารย์ก็ได้บอกให้นักเรียนทุกคนนั้นอย่ากังวลไปเลยเพราะโลกแห่งเงาในครั้งนี้นั้นไม่ใช่ของจริง แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อการทดสอบเท่านั้น หลังจากนี้จะมีรุ่นพี่ออกมาปราศรัยต่อเพื่อให้ข้อมูลแก่นักเรียนใหม่ทุกคน ถ้าอย่างนั้นเธอขอประกาศเริ่มการสอบปี สามพันหกร้อยสิบสาม อย่างเป็นทางการทำเอาเพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อก มันเป็นไปได้ยังไงกัน เพราะวันนี้ก็คือวันเปิดเรียนใหม่ของสถาบันเฮเบรียน เขาได้ย้อนกลับมาเมื่อปี สามพั หกร้อยสิบสาม ซึ่งการต่อสู้กับมังกรที่พวกเขาเผชิญหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นปี สามพันหกร้อยสิบหก นะครับซึ่งพวกเดเซียเนี่ยได้ต่อสู้ในโลกแห่งเงานั้นเป็นเวลา สิบ ปีเลยทีเดียวเออสิบกว่าปีนะครับสิบสามปีพระเอกพอคิดได้แบบนั้นก็ยิ่งปวดใจเข้าไปใหญ่นั่นแสดงว่านรกบนดินที่เขาพบเจอมานั้นกำลังจะเริ่มขึ้นอีกรอบพระเอกเขาก็ได้มานั่งคิดทบทวนกับตัวเองอีกรอบนี่ไม่ใช่ความฝันเพราะเขายังจำทิวทัศน์ทั้งหมดของที่นี่ได้ดีพร้อมกับเขาที่ยังมีความรู้สึกสงสัยในใจมันเป็นไปได้ยังไงกันในตอนนั้นผู้หญิงหัวแดงคนนี้ก็ได้เข้ามาทักเลยครับเธอนั้นตามหาเดเซียอยู่นานเลยเธอคนนี้นั้นมีชื่อว่าโดเรียโดลิสเป็นนักเรียนปีสองของสถาบันและเป็นรุ่นพี่ที่จะคอยดูแลเพกนั่นเองเพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้กล่าวขอโทษเลยครับที่ทำให้เธอนั้นต้องตามหาเธอคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้นะครับเป็นผู้ใช้ไฟแต่ดูจากที่เพกพูดแล้วเธอน่าจะตายในสนามรบนะโดลิสที่เห็นว่าเพกจ้องเธอนานก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเพกก็แถไปว่าเขาเนี่ยแค่เครียดเฉยๆโดลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ขำนี่อย่าบอกนะว่าเครียดเรื่องสอบนะอย่าได้เครียดไปเลยถึงจะถูกเรียกว่าโลกแห่งเงาก็เถอะแต่นั่นก็มีเพื่อไว้การสอบเท่านั้นระหว่างนั้นโดลิสเธอก็ได้ตรวจสอบประวัติของเพกในแท็บเล็ตของเธอด้วยไม่ว่าตรวจสอบเรื่อง status แล้วก็ต่อสู้เป็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่เธอก็ไปสะดุดคำที่ว่าเพกนั้นเป็นสามัญชนเพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามว่าคงไม่มีปัญหาในการเข้าสอบนะโดลิสก็ตอบรับแต่ถ้าหากเป็นสามัญชนแล้วก็ต่อให้สอบติดจะต้องไปอยู่ในคลาสเบต้าอยู่ดีเรื่องนั้นเพกเขาก็เข้าใจดีนะเพราะในสถาบันแห่งนี้เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าชนชั้นอยู่ซึ่งพวกชนชั้นสูงเนี่ยจะอยู่คลาสอัลฟาและพวกสามัญชนเนี่ยจะอยู่คลาสเบต้าต่อให้มีพรสวรรค์มากแค่ไหนหากขึ้นชื่อว่าสามัญชนแล้วก็ก็จะไม่ได้รับการศึกษาที่ดีและระบบชนชั้นนี่แหละมันก็ทำลายพรสวรรค์ของผู้ใช้เวทมนต์ไปหลายต่อหลายคนแล้วหลังจากนั้นโดริสก็ได้พาเพกไปเพื่อสอบเธอก็ได้สแกนบัตรประจำตัวตัวเองแล้วครับเพื่อผ่านเข้าประตูพอเข้าไปแล้วเพกเขาก็ทำหน้าเศร้าเลยครับเพราะบรรยากาศมันคุ้นเคยซะเหลือเกินในตอนนั้นโดริสก็เลยถามกับเพกว่าไม่ตะลึงอย่างนั้นเหรอเพกก็เลยแถไปว่าเขาเคยเห็นอาคารแบบนี้มาก่อนแล้วนะแต่โดริสก็บอกว่าเพกเนี่ยแถไม่เนียนนะมันจะไปมีอาคารที่คล้ายกันได้ยังไงกันเล่าแต่ก็ช่างเลยนะไปก่อนเถอะเอาไปว่าในตอนนี้พวกเขาสายละจะต้องรีบไปและในขณะที่กำลังเดินไปห้องสอบอยู่นั้นโดริสก็ถูกทักโดยชายหัวฟ้าคนนี้เลยครับเขานั้นมีชื่อว่าเอลไฮโดริสก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารังเกียจสุดๆส่วนเพกที่ได้ยินชื่อนั้นก็คิดว่าถ้าเขาจำไม่ผิดแล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายเวียดนามนะฮะและก็ไม่ค่อยถูกกับโดริสสักเท่าไหร่เพกก็เลยถามกับโดริสว่าไม่ชอบขี้หน้ากันอย่างนั้นหรอโดริสก็ตอบรับไม่ใช่ว่าไม่ชอบขี้หน้านะแต่ว่ารังเกียจเลยล่ะในตอนนั้นเอลไฮก็ได้ถามโดริสว่าทำไมถึงมาช้าจังอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเตี้ยสิท่าก็เลยมาช้าแซวซะเจ็บเลยไอ้เหี้ยโดริสที่ได้ยินแบบนั้นก็สวนกลับไปเลยครับแหมนิสัยเสียไม่เปลี่ยนเลยนะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงเนี่ยไอ้หัวฟ้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้ยืนไฟลุกใส่กันอยู่ตรงนั้นเลยครับจนเทลฮานั้นได้หันมาถามกับเพกว่าเป็นรุ่นน้องของโดริสอย่างนั้นเหรอเพกเขาก็ตอบรับโอ้ดูท่าทางมีมารยาทใช้ได้เลยนี่ชื่ออะไรล่ะเพกเขาก็ได้บอกชื่อไปไอ้เจ้าเฮลฮาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไป search ดูโปรไฟล์ของเพกเลยครับพอรู้ว่าเพกเป็นสามัญชนเนี่ยมันก็ขำก้าขึ้นมาทันทีแบบนี้ก็ไม่ใช่คู่มือแล้วนะสิ ตั้งหน้าตั้งตาสอบให้ดีนะไอ้หนู แต่ก่อนอื่นก็ขอพูดเอาไว้หน่อยละกัน ต่อให้โชคช่วยจนผ่านมาได้ สุดท้ายแล้วนายน่ะก็ต้องไปอยู่ในคลาสเบต้าอยู่ดีนั่นหรอวะเรียกได้ว่าโดเลสเนี่ยโมโหแทนพระเอกเลย ส่วนพระเอกเราเนี่ยก็ทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาว ในตอนนั้นเสียงแจ้งเตือนของโรงเรียนก็ได้ดังขึ้น ถึงเวลาเข้าสอบแล้ว ให้นักเรียนทุกคนไปเตรียมตัวที่สถานที่เข้าสอบด้วยพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ได้ไปชวนโดเลสให้รีบไปเลยครับ แต่พอหันมาก็ปรากฏว่าเธอนั้นกำลังลุกเป็นไฟอยู่ เธอก็บอกให้พระเอกนั้นต้องสอบผ่านให้ได้ เพื่อไปตบหน้าไอเอลไฮพระเอกเขาก็ตอบรับจะพยายามนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินไปสถานที่สอบกัน ในระหว่างทางพระเอกเขาก็ได้คิดกับตัวเอง ผู้คนที่คุ้นหน้า สถานที่ที่คุ้นเคย นี่มันคือโลกในอดีตจริง ๆ ด้วยสินะ